วันนี้นะครับคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนแถลงข่าวหลังจากตำรวจจับนายรัชพงศ์ผู้สมัครสสจังหวัดตากเขตสองคดีเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นะครับซึ่งคุณเท้งบอกว่าพรรคเนี่ยไม่รับพฤติกรรมสีเทาไม่ว่าจะเป็นทุจริตค้ายาค้ามนุษย์สแกมเมอร์เว็บพนัน
พวกเราจะไม่ ไม่ปกปิด
หากบุคลากรของพรรคไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เกี่ยวข้อง
กระทำ อย่างเด็ดขาด ผู้ถูกกล่าวหาจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
พรรคไม่ปกปิดและไม่ปกป้อง ผู้ถูกกล่าวหาต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เพื่อพิสูจน์ตนเอง ตามขั้นตอน
กรณีของนายรัชพงษ์เนี่ยพรรคเคยได้รับร้องเรียนมาก่อน
ตามกฎหมาย ทุกประการ ที่ผ่านมาคณะกรรมการวินัยหรือว่าคณะกรรมการบริหารของพรรค
พรรคก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ พยายามสอบถามสืบอย่างเต็มที่เช็คประวัติอาชญากรรมแต่ไม่สามารถตรวจสอบประวัติเชิงลึกได้
ได้ดำเนินการตรวจสอบ สส หรือนักการเมืองของพรรคทุกคน
เพราะไม่ได้เป็นตำรวจ
ที่
ไม่ได้อยู่ในฝ่ายบริหารไม่ได้มีอำนาจรัฐ
มีส่วนพัวพันหรือได้รับเรื่องร้องเรียนมา
ที่ผ่านมาเคยสอบถามเจ้าตัวโดยตรง
โดยไม่ละเว้นผู้ใด และหากพบการกระทำความผิด
เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมาย
ก็จะมีการลงโทษอย่างได้สัดส่วน
แต่ตอนนี้พอถูกจับแล้วถูกควบคุมตัวแล้วยืนยันนะครับว่า
นี่เป็นหลักการปฏิบัติ ที่ยึดถือมาโดยตลอด ดังที่ปรากฏมาก่อนหน้านี้
หากผลพิสูจน์พบว่านายรัชพงษ์ทำผิดจริง
พรรคประชาชนจะยึดมั่นในหลักการที่พวกเรา
พรรคก็พร้อมที่จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดครับ
ไม่ยอมทนต่อการ พวกเราจะไม่ปกป้องไม่ปกปิดการกระทำอย่างเด็ดขาดเคยมีการสอบถามนะครับเจ้าตัวหรือว่าคุณรัชพงศ์โดยตรงนะครับเจ้าตัวก็ยืนยันนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับสำหรับในกรณีของตัวเขาเองในกระบวนการยุติธรรมก็ต้องว่าไปนะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้อธิบายก็อยากจะให้ตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยตรวจสอบทุกคนนะครับอย่างเต็มที่นะครับไม่ได้เลือกปฏิบัติระหว่างสีใดสีหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับ
ส่วนบรรยากาศช่วงสายที่สน.โคกครามนะครับที่คุมตัวนายรัชพงษ์เนี่ยก็นักข่าวได้เจอตอนที่ถูกคุมตัวออกจากห้องขังเพื่อจะเอาไปสอบปากคำ
แล้วเราไม่ได้นิ่งเฉยเราเคยส่งตัวแทนบุคลากรของพรรคลงไปตรวจสอบในพื้นที่
เจ้าตัวปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
สอบถามคนในพื้นที่แล้วนะครับพยายามนำสืบอย่างเต็มที่แล้ว
ลองไปดูบรรยากาศในช่วงนั้นกันหน่อยครับ
รวมถึงการเช็คประวัติอาชญากรรมตามกระบวนการผู้สมัครคนอื่นๆปกตินะครับแต่เนื่องจากอย่างที่ได้นำเรียนครับ
อ่ะทีนี้ก็กลายเป็นว่า
เราอาจจะไม่ได้
ขออภัยนะฮะก็คือภาพตอนที่อยู่ที่สน.เนี่ย
มีประวัติที่เราสามารถ ได้นะครับเพราะเราเองก็ไม่ได้
นักข่าวเขาถาม
ตำรวจเราไม่ได้อยู่ในฝ่ายบริหารเราไม่ได้มีอำนาจ
เขาถามว่าพี่พี่คิดว่าพี่ถูกแกล้งการเมืองไหม
ค่ะ
เจ้าตัวพยักหน้าแต่ปฏิเสธว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ครับ
พี่ปอเรามีอะไรจะพูดนิดนึงไหมคะเรายังยืนยันไหมคะว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยว
เราโดนกลั่นแกล้งทางการเมืองหรอพี่ปอน
เราเราคิดว่าเป็นการกลั่นแกล้งไหมคะพี่
การปฏิเสธเป็นสิทธิผู้ต้องหานะครับเดี๋ยวสู้คดีกันต่อแต่ว่าเบื้องต้นโดนแจ้งข้อหาร่วมกันจัดให้เล่นการพนันออนไลน์สมคบกันตั้งแต่สองคนฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินครับ
ค่ะ